ถ้าเกิดใครติดตามผมมาจาก YouTube นะ ก็ให้เข้ามาดูไลฟ์สดของผมทุกวันเวลา สามทุ่ม อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นะครับ อืมงงไหมแจ็ค เหรียญนี้เนี่ยเนี่ยคนที่เล่นเหรียญมาระดับ นะยี่สิบกว่าปีก็อยู่กับผมเนี่ย
มันยังเจออันก็อันต้องแสนสอง ต่อหกหมื่นยังไม่ขาย
คือตอนนี้มันเป็นแสนหมดแล้ว
เออ
แต่ผมไม่คิดว่าจะจะได้ยินคำปฏิเสธจาก
ได้เลย
จากใครตอนนี้ว่าไม่ใช่พ่อลุงไงงงมากๆนะครับ
ถ้าก็ให้คนอ่านภาษาของเป็นเขารู้เพราะ
มีหลายเหรียญคือเราต้องเล่นพระแล้วเราต้องพาหลวงพ่อกลับวัดกันเยอะๆดีฮะอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่าถ้าเป็นเหรียญหลักร้อยก็สบายไปแล้วนี่เป็นเหรียญหลักหลักล้านไปแล้วไง นะครับ ครับอ้าว แล้วเนี่ยเหรียญเนี่ยเกิดขึ้น เขาบอกไม่มาตรฐานมาตรฐานคือแปดสี่ เขาเป็นคนสร้างพระหรือไง หลวงพ่อไม่เคยบอกอะไรมาตรฐานหรือไม่มาตรฐานนะ ถ้าถามนี่เขาจะบอกผม เขาบอกพ่อเขาเป็นศิษย์สายตรงแล้วพ่อเขาได้สร้างพระไหมครับ ศิษย์สายตรงต้องอยู่กับหลวงพ่อนะ คำว่าถ้าจะอ้างตัวเองเป็นศิษย์สายตรงเนี่ยต้องอยู่กับหลวงพ่อนะ
ทันนะหลวงพ่อลุงปีแปดสี่
อ่าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นศิษย์สายตรงเนี่ยคือต้องกินนอนอยู่กับวัดนะ ถ้าแค่ขายหลวงพ่อแล้วบอกเป็นสายตรงอันนี้ไม่ใช่นะ คือก็อธิบายมาดิครับว่าคืออย่างผมอะไม่ต้องเป็นศิษย์สายตรงบ้าบอคอระคังอะไรเลยเหรียญเนี้ย ลายมือของช่างแกะเหรียญบล็อกเนี้ยเป็นช่างที่แกะเหรียญปู่เอี่ยมหกเจ็ดและหกเก้า ถูกไหมครับ เขาไม่ได้ไปเอาเหรียญปู่เอี่ยมมาถอดบล็อกที่เขาแกะใหม่แต่เขาแกะให้ได้ลายมือเดิมคือช่างคนนี้เป็นช่างที่มีชีวิตอยู่ตอนนั้น แล้วก็แกะเหรียญปู่เอี่ยมแล้วก็แกะเหรียญพ่อลุงปีหกเก้ากับหกเจ็ดมันใกล้เคียงกันไหมมันก็ใกล้เคียงกันเหรียญเป็นข้างเลื่อยมันก็ตรงเป๊ะรูปภาพเป็นรูป พ่อลุง มันจะเล่นเป็นใครอ่ะเอาจริงๆถามจริงมันจะบ้าบออะไรขนาดนั้นมนุษย์โลก พูดเราขึ้น มันจะบ้าบออะไรขนาดนั้นรูปนี่เป็นรูปหลวงพ่อจะบอกไว้ให้ไปเหรียญหลวงพ่อ ให้ไปเหรียญพ่อมึงเปล่า ไม่เข้าใจ เฮ้ยไม่เอาดิครับ แล้วผมพูดอะไรในเหรียญแปดสี่รุ่นสองอ่ะ อ่ะถ้าคิดว่าแน่จริงนะมานั่งเถียงกับผม ไม่รักหลวงพ่อกันหรือไงพวกนี้ขายหลวงพ่อกินแล้วยังไม่รักหลวงพ่ออีก หลวงพ่อเนี่ยกว่าจะสร้างวัตถุมงคลได้เนี่ยนะครับต้องโอ้โหสมัยก่อนต้องหาคนออกทุนแจ็ค หลวงประสานศิริราชเนี่ยเป็นคนออกทุน ทำเหรียญให้ที่ร้านห้างเตียนเซ้ง นะฮะพระอาจารย์นวดเนี่ยต้องเอาข้อมูลหลวงพ่อลุ่งไปให้โรงงานร้านห้างเตียนเซ้ง ทำเหรียญขึ้นมา กว่าจะเกิดเป็นเหรียญหนึ่งได้เนี่ยต้องรอเป็นปีๆกว่าหลวงพ่อจะนั่งเสก มันยากกว่าเหรียญสมัยใหม่นะ แล้วอยู่ๆหลวงพ่อกว่าจะสร้างได้ไอ้คนขายพระไปบอกไม่ใช่ของหลวงพ่อ มันเอา ความคิดอะไรมาคิดกันไม่เข้าใจ
คือคนดูคนดูสินไม่ออกบางคนดูไม่เป็นไงไม่รู้อ่ะ
เกี่ยวอะไรกับปู่ไข่ครับพี่ต่อพี่ชัยผมไม่เข้าใจ นะเขาบอกว่าสร้างหลวงพ่อสร้างปีอะไรนะ เขาบอกหลวงพ่อสร้างตอนอายุเท่าไหร่นะ ไม่ประเด็นคือถ้าเราพูดหลวงพ่อลุงอ่ะตอนนี้ใครปฏิเสธเหรียญนี้ว่าไม่ใช่พ่อลุงเนี่ย นะผมบอกเลยคนนั้นนั่งตาบอด
ใจบอก
นะตาบอดและใจบอดข้างหน้าอ่านพระอาจารย์ติดสโลลุ่งอายุวันโนสุขังพลัง
มันไม่ยอมรับ
โถหลังมันใช่หรือเหรียญหลวงปู่หลิวนะรุ่นแรกรุ่นสุดท้ายใช้ยันเดียวกันไหม
อืม
คือเขาต้องบอกว่ารูปหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อมันก็จบแล้วให้หลังเลี่ยมก็เล่นกันได้วะ
เอาแค่ชื่อก็พอแล้วตรงตรงฉายา
เอาแค่ชื่อกับรูปเนี่ยให้หลังเลี่ยมเนี่ยมึงก็ต้องเล่นกันได้แล้ว
ใช่ คือจบที่ชื่อก็พอแล้วให้คนอ่านภาษาขอบ
คนขอร้องอย่าพิมพ์อะไรแบบนี้ที่มันที่มันฟังแล้วมันไร้สาระได้ไหม ผมถามจริงๆเหรียญหลวงปู่หลิวว่ารุ่นแรกกับรุ่นสุดท้ายใช้ยันเดียวกันไหม เหรียญหลวงพ่อแล้วแต่ในประเทศเนี้ยถ้ารุ่นหนึ่งกับรุ่นเก้าใช้คนละยันมึงห้ามเล่นนะ
อืมแล้วเขาอ่านว่าอะไรอ่ะก่อน
รูปเนี่ยกับชื่อเนี่ยมันต้องจบหลังเรียบก็ต้องเล่นได้แล้ว
เอาแค่เนี่ยให้เขาไปเอาให้คนอ่านภาษาไอ้ภาษาขอบอ่านอ่ะจบ
คือจะจะแทกกันไปถึงไหนมาเรื่องยงเรื่องยัน
ไม่เกี่ยวยันเนี่ยนะพูดถึงอ่ะ
มันตลกนะ
มันตลกคือเขาเรียกว่าจะแทกไปเรื่อยอ่ะคือจริงๆอ่ะคนเรานะ ผมว่าง่ายผมมีบัตรประชาชน เขียนภาษาไทยนายอาทิตย์นวลมีศรี กับพาสปอร์ตผมเขียนมิสเตอร์อาทิตย์นวลมีศรี รูปถ่ายเป็นรูปผม
เออ
คนละแอคเฮ้ยพาสปอร์ตกับประชาชนมันใช่ของผมไหมวะ
เออ
คือมันเข้าใจง่ายๆแค่รูปกับชื่อมันก็ต้องจบแล้วอะไอคนที่เข้าใจยากเนี่ยผมไม่เข้าใจว่า ว่ามันเป็นอะไรไง
ก็เรื่องของเขาผมไม่เข้าใจเรื่องของเขา
ไม่เข้าใจไม่รู้ อย่าค้านดิ
อืม
ถ้าค้านก็ขอให้ค้านแบบมีเหตุผลหน่อยค้านอะไรมาเนี่ยผมตอบกลับหน้าหงายหมดอะ ถ้าใครที่มาค้านเหรียญเนี้ยนะ
เนี่ย
ผมถามว่าเหรียญเนี่ยต่อให้หลังเรียบเล่นกันได้ไหมหน้าหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อเนี่ย ต้องบอกโง่ไม่ได้โง่จริงเขาเรียกโง่เรื้อรังด้วย
ก็ซื้อดิใครไม่เขาบอกไม่มีมาเอามาซื้อเหรียญละสามหมื่น
คือมีไม่มีอ่ะมันอย่าไปเถียงความจริงบนเหรียญดีครับ
คือ
คุณจะ แล้วแล้วคุณจะเล่นพระอะไรกันล่ะอ่ะถ้ารูปกับชื่อ บอกไม่ใช่หลวงพ่อเนี้ยอีกหน่อย ใครบอกเหรียญปู่สุขไม่ใช่ปู่สุขก็บอกได้ดิรูปกับชื่อไม่ใช่อ่ะ เออวันหนึ่งใครเป็นมีคนมีชื่อเสียงขึ้นมาอยากจะบอกนะ เหรียญปู่หลิวไม่ใช่ปู่หลิวก็ได้ดิ
ฉายาเขาบอกอยู่แล้ว ตรงตัวคาราคอมเพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นภาษาไทยนะ
อ่ะเพราะเงินรุ่นแรกออกวัดท่าพระเดือหลังยันห้า
อืม แต่ว่าดอยหอม
ออกวัดดอยหอมหลังยันนทรหดเล่นกันได้อ่ะ
หลัก
เล่นได้ครับเพราะว่าสายที่เขาเล่นฉลาดไม่โง่ไง
เออ วัดวัดวัดไอ้วัดท่ามะดือนี่
วัดท่าพระเดือหลังยันห้า
รุ่นแรกเลยเก้าสอง
เออรุ่นแรกเก้าสองยันห้า
เออ
ต่อมาที่วัดดอยหอมยันนทรหดเขาก็เล่นกันได้
เออวัดดอยหอมเก้าเก้าสาม
เดี๋ยวไกลตัวไปแจ๊คมึงเอางี้ดีกว่าหลวงพ่อสุรินทร์เหรียญรุ่นแรกยันห้าอีกงานเป็นยันหมูยังเล่นกันได้เลยคนลาดลีเก่งครับ
เออ เออ อืม
คนพูดนี้ใช่คนมหาชัยไหมขออย่างเดียวอย่าให้ใช่คนมหาชัยนะ ขอเลยคนที่ต่อต้านเหรียญนี้อย่าให้ใช่คนมหาชัยเป็นเซียนที่อื่นได้เพราะ ไม่ใช่คนพื้นที่ไงโง่ได้แต่ถ้าคนพื้นที่ปฏิเสธนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะเคยมีคน
คือ ฉายาตรงตัว
ทำคลิปลบคลิปไปแล้ว เพราะหลังๆโดนด่าเยอะคนลบคลิปไปแล้วใครที่ปฏิเสธเหรียญเนี้ย คือจริงๆอ่ะมันมันไม่ต้องไปมีไม่มีเห็นไม่เห็นเลยเอาแค่เนี้ยรูปพ่อลุงชื่อพ่อลุงจะเอาอะไรมากกว่านี้อีก หาจ่าว่าจะเอาอะไรมากกว่านี้อีกถ้าแบบนี้เล่นกันไม่ได้ประเทศนี้มันเล่นพระกันไม่ได้แล้วครับ คือต้องเล่นพระ ตามใจ คุณว่างั้น บ้าบอวะ
ก็เรื่องของเขาเขาเล่นอะไรก็เรื่องให้เขาเล่นไปเถอะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆเขาบอกหลวงพ่อสร้างเหรียญตอนปีอายุเท่าไหร่นะ ใครพูดวะเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจบไปแล้วนะเหรียญเนี่ย อ่ะเนี่ยรูปพ่อลุงเนี่ย สมัยก่อนไอ้สายตรงมาเถียงบอกไม่ใช่พ่อลุงด้วย
มีใครซื้อไว้รูปรูป
ก็นี่ไงบอกไม่ใช่พ่อลุงแต่มึงดูดิไอ้เพื่อนแจ็ค
เท่าไหร่ เออ
รูปเนี้ยเขาทำมาแจกงานปีสามห้าที่เหรียญปีสามห้าแพงๆอ่ะ
เออ
อ๋อวัดท่ากระบือจะเอารูปหลวงพ่อ
อื่น
อื่นมาใส่ชื่อหลวงพ่อลุงให้คนทำบุญนะครับ
บอกสร้างตอนอายุสี่สิบ
ใครพูดว่าสร้างต่ออายุสี่สิบ หลวงพ่อเกิดหนึ่งหก เหรียญสร้างหกเก้าไอ้มินกดขึ้นเลขดิ
หนึ่งเก้า เอ้ยให้
สองพันสี่ร้อย สิบหก
สิบหก อันนี้เหรียญ
อ่าลบสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
เออ
ห้าสิบสาม
ก็พอดีอะครับ
โง่แล้วยังคิดเลขไม่เป็นอีก
สมัยก่อนผารุ่นก่อนสมัย ตอนอายุน้อยกว่าสร้างผานะเพราะไม่มีสมัยนี้
เนี่ยรูปบานเนี้ยทางวัดเอามาทำวัตถุมงคลแจกชาวบ้านเนี่ย
ก็ตรง
ใช่เพราะโคงมันกับพร้อมกับป่าตาลยังคนละยันคนแม่กองเล่นกันได้เลย
เออ
เออแล้วบอกอายุสี่สิบปีคือใครวะผมเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าใครจริงๆนะที่อยากรู้แบบคือคือประวัติหลวงพ่อเนี่ยมันรู้ไหม
ไอ้รูปบานบานนั้นมันก็เป็นมันก็ชัดเจนอยู่นะบานเมื่อกี้
คือบอกหลวงพ่อสร้างเหรียญอายุสี่สิบนี่คือขายอย่างเดียว ประวัติหลวงพ่อก็ไม่เคยศึกษา
เมื่อกี้อายุเท่าไหร่ห้าสิบกว่าไปแล้ว
ห้าสิบสามแล้ว ตอนอายุสี่สิบอะไรหลวงพ่อเกิดสองพันสี่ร้อยสิบหก
สี่
มันอุบมันบ้าบอแล้วงั้นนะคิดคิดเลข
สี่กรกฎาคม
คืออันนี้ขายพระจนไม่ศึกษาประวัติด้วยเดี๋ยวก็เอาแต่ขายไง
มัวซั่ว
รู้แต่ราคา รู้แต่ว่าไม่อยากให้แปดสี่ลง
มันก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วมันก็แพงอยู่แล้ว
คือต้องอย่างนะแต่ไอไอไอผมเป็นคนแบบที่เรียกว่าไม่ได้สนใจอะไรจะถูกจะแพงไงผมสนใจความจริงแค่นั้น เอาผมถามเพื่อนๆหน่อยหลวงพ่อลุงเกิดสองพันสี่ร้อยสิบหกจริงป่ะ แล้วเหรียญนี้สร้างหกเก้า ถ้าบวกเลขไม่เป็นไม่ได้เรียนมากดเครื่องคิดเลขได้ครับ ห้าสิบสามปี เดี๋ยวก็บอกพระอายุห้าสิบสามปีสร้างเหรียญได้เหรอพอวัววัดกลางวังเย็นสร้างตอนอายุห้าสิบเอ็ด พอเปลี่ยนวัดบ้านโพสร้างตอนอายุสี่สิบแปดเอาง่ายๆเนี่ยพระฝั่งทนเองเหรียญพ่อมิ่งวัดกกรุ่นแรกอะ พ่อมิ่งวัดกกสร้างเหรียญรูปไข่รุ่นแรกตอนอายุสี่สิบแปดด้วย คือมันต้องรู้เยอะๆนะ คืออย่างผมเนี่ยสามารถไลฟ์สดแล้วบอกข้อมูลได้ แบบไม่ต้องไปเปิด Google และถามใครด้วย อ่ะพ่อพรหมขนอนเหนือก็สร้างเหรียญตั้งแต่อายุยังไม่ถึงห้าสิบ บอกหลวงพ่อสร้างเหรียญอายุสี่สิบประวัติหลวงพ่อยังไม่เคยอ่านเลยเนี่ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ อยากจะแสดงความคิดเห็นไม่เข้าใจ อยากจะแสดงความคิดเห็นใครวะโคตรอยากรู้เลย ไประนองมาด้วยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร โหถ้าบอกเหรียญนี้อุปโลกนี่บอกเลยเซียนมาประเทศไทยแม่งเล่นเก๊กันมาถึงเดิมบันน่ะ
อืม
แล้วถ้าบอกอุปโลกได้เนี่ยนะ เขาเรียกว่าพูดอ่ะ โดยไม่โดยปากพร่อยโดยไม่ได้คิดอะไรด้วย เพราะอะไรอุปโลกมาทีแรกไม่ขายเป็นพ่อลุงไปเลยจะไปขายไปว่าทัดวัดสิงห์ทำหอยอะไรอ่ะ
สมัยก่อนเดินเจอไม่กี่เหรียญหรอก ของพิชลินยังมีเหรียญเนี่ยเก็บไว้ในตู้สมัยก่อนวาง
อืม
เขายังซื้อเก็บไว้เลยอยู่ในตู้เลยอะอวกาศ
อุปโลกมาเป็นหลวงพ่อลุงแหมแต่เล่นเป็นประธานวัดสิงห์ก่อนแหมจะอุปโลกยังดีไม่เล่นเป็นพ่อลุงมาเลยล่ะจ๊ะ อ่ะน้องบาสพิมพ์มาว่าปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญหกเจ็ดกับเหรียญหกเก้าก็คนละยันเล่นกันได้เอออันนี้จริงไหมเฮ้ย
ก็ถูกต้องเขายันพระ
เฮ้ยบาสอันนี้ thank you ปู่เอี่ยมวัดหนังงั้นปีหกเก้าไม่ใช่เหรียญปู่เอี่ยมนะ
อืม
เพราะว่ายันข้างหลังเป็นยันห้าใช่ป่ะ
อืม
ถูกป่ะเพราะปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย นะลูกหกเจ็ดเป็นยันสี่
อืม
อ่าแต่หกเก้าเป็นยันห้าปู่เอี่ยมวัดหนังเหรียญหกเก้าไม่ใช่เหรียญปู่เอี่ยมนะครับเพราะหลังคนละยันครับ พูดอะไรเข้าตัว ไปเถียงกับความจริงไปเถียงทำอะไรไม่เข้าใจ วันนี้เขาเรียกโง่เรื้อรังไม่มียารักษา
คือมันไม่เล่นพระเหมือนเหมือนไม่ได้ศึกษา คือเรื่องซื้อขายอย่างเดียว
เล่นซื้อขายอ่ะ ก็แค่บอกว่าแบบนี้ใครใครใครซื้อ แล้วคนนั้นซื้อราคาเท่าไหร่บอกเข้าที่ตัวเองรู้ดิรู้แค่ไหนพูดแค่นั้นไม่ใช่รู้น้อยแล้วพูดมากไม่เอาดิ เออเนี่ยก็จะมีคำถามว่า อ่าเหรียญนี้ ยันไม่ใช่เออปู่เอี่ยมวัดหนังหกเจ็ดกับหกเก้าก็ยังคนละยันก็เล่นไม่ได้แล้ว ขอบคุณน้องบาสมากนะที่พิมพ์มาบอกถูกป่ะก็รุ่นแรกยันสี่รุ่นหลังยันห้าก็เล่นไม่ได้ดิ
เออ
จะบอกเหรียญนี้อุปโลกขึ้นมาเล่นโอ้โหใครจะไปเชื่อครับ ถ้าบอกเหรียญนี้อุปโลกอุปโลกมาที่แรกไม่ขายเป็นพ่อลุงเลยล่ะ
นี่สมัยก่อนครับค่าโรงงานไหนแกะบล็อกเก๊ได้แบบนี้แม่งจะจัง จริงเลยไอ้นี่เลย แกะได้คมมาก
อ่านี่เรียกตายด้วยคำพูดอุปโลกขึ้นมา โอ้โหแต่วางแผนเลยว่าเดี๋ยวเราจะอุปโลกขึ้นมายัดเป็นพ่อทัดก่อน แล้ววันหนึ่งนะเดี๋ยวคอยดูนะประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีเซียนพระชื่อโอ๊ตบางแพมันมาอ่านว่าเนี่ยพ่อลุงแล้วเอาไปเล่นเป็นพ่อลุงแล้วตอนนั้นเราเก็บเหรียญนี้ไว้เราจะออกมาขายรวยกันโหอุปโลกขึ้นมาเล่นวางแผนซับซ้อนเจ็ดสิบแปดสเต็ปครึ่ง ควายแท้ๆไม่มีวัวปน
นี่มันวางแผนมาเกินเลยล้ำล้ำอนาคตไปเลยนะ
คนพูดอ่ะควายแท้ๆไม่มีวัวปน นะครับเหรียญเนี้ยพอเธอ นะครับ เหรียญละแสนมาผมซื้อมา เออ นะครับถ้าคิดว่าไม่ใช่อ่ะ นะก็ คือเหรียญเนี้ยถ้าใครบอกไม่ใช่พ่อลูกนะ นั่งอธิบายเลยว่าไม่ใช่เพราะอะไร และถ้าคำอธิบายมานะผมอธิบายกลับไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวให้เตะ มัน เอาเป็นอะไรกันไปใหญ่โตนะครับ เนี่ยโอ้โหถ้าบอกเหรียญนี้สร้างอายุสี่สิบแสดงว่าประวัติหลวงพ่อก็ไม่เคยศึกษาด้วย นะหลวงพ่อเกิดสองพันสี่ร้อยสิบหกเหรียญสร้างหกเก้าอายุห้าสิบสามแล้วจ้า
อืม อืม
ไม่ใช่สี่สิบจ้า นะครับ
ก็งงไปใหญ่
อ่าเจ็ดสิบแปดชั้นครึ่งงวดหน้างวดหน้า คือต้องบอกว่าคนละบล็อกครับคือช่างเขาแกะเขาช่างคนเดียวกันยังแกะเหมือนกัน ให้ศาลตัดสินชนะคดีไปแล้ว คือมันแน่นอนอยู่แล้วครับคือเหรียญเนี่ยต่อให้หลังเรียบนะหน้าเป็นหลวงพ่อลุ่งชื่อเป็นหลวงพ่อลุ่งเนี่ยคนดีๆมันก็ฟังมันก็ต้องจบแล้วครับ
ใช่
ครับ อ่ะพอนะเรื่องนี้นะ
อืม
หรือเอาง่ายๆอ่ะใครคิดว่าไม่ใช่พ่อลุ่งอ่ะพิมพ์มา คนที่เคยทำคลิป นะครับ เถียงกับผมมายังต้องลบคลิปเลยอ่ะผมเข้าไปหาไม่เจอละเพราะหลังๆอ่ะก็มีแต่คนไปพิมพ์ด่าหมดแล้วครับว่าจะไปต่อต้านความจริงทำไม ไม่หรอกครับคือไม่รู้ว่าเป็นพ่อลุงลองเจอรูปดิรู้ว่าเป็นพ่อลุงดิโธ่ ขายแพงกว่าแปดสี่ไปนานแล้วครับ แล้วคนที่บอกแปดสี่รุ่นแรกเนี่ยหลวงพ่อได้บอกไหมว่าแปดสี่เป็นรุ่นแรกเอาผมถามคำเดียวอะเหรียญพ่อลุงแปดสี่เนี่ยหลวงพ่อลุงได้บอกว่าเป็นรุ่นแรกใครได้ยินจากปากพ่อลุงว่าเป็นรุ่นแรกอ่ะ อ่ะนะไปหาคนที่ได้ยินจากปากเพราะอ้างตัวเป็นศิษย์เป็นสายตรงสายตรงคือคนขายหลวงพ่อกิน ใครขายหลวงพ่อก่อนเป็นสายตรงก่อน
อันนี้บอก
นะครับ มี inbox สวัสดีครับผมเห็นไลฟ์พี่มีประเด็นมโนเก้าผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันไหม ที่มีคนไปบอกพี่ว่า เหรียญหกเก้าอุปโลกคือวันนั้นไลฟ์มีลูกค้า เอฟ ซี ถามพอลุงหกเก้าสากลไหม ก็เลยตอบไปว่า นะครับ จะซื้อพระสบายใจก็เล่นแปดสี่ไม่สบายใจ นะครับ เขาเรียกว่าอาจารย์ด้วยอาจารย์ไหนผมก็งง นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาจารย์ไหนแต่ก็ขอบคุณที่พิมพ์มานะครับก็ อันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แฟนเพจผมพิมพ์มาแบบนี้ ผมก็ตอบไปแบบนี้ซึ่งคำอธิบายของผมก็ไม่น่าจะพาดพิงใคร นะครับ
ใช่
อ่าก็แฟนเพจคือถ้าแฟนเพจผมกุเรื่องขึ้นมา ก็ไอสิ่งที่ผมพูดไปก็ไม่ต้องมีใครรับ ถูกไหม อ่าผมก็ว่าคนที่เขาไม่ยอมรับก็แค่นั้น เออ นะถ้าแฟนเพจผมกุเรื่องขึ้นมาบอกว่าหลวงพ่อสร้างตอนอายุสี่สิบ ก็เท่ากับผมด่า นะครับผีไปแล้วกัน ก็ไม่มีตัวตน อ่าแต่ถ้ามีใครพูดเป็นตัวตนผมก็อยากจะบอกว่า ใจเย็นครับวงการพระเครื่องอ่ะถ้าเราปฏิเสธความจริงอ่ะเราจะเล่นพระบนความไม่จริงอ่ะครับ เราจะเอาเงินไปซื้ออะไรครับซื้อสิ่งหลอกลวงอ่ะ มันต้องเล่นบนความจริงครับ แค่นั้นเองครับประเด็นคือเรื่องไม่ได้มีเหรียญเดียวนะ ไม่งั้นผมจะทำ หนังสือ พาหลวงพ่อกลับวัดมาทำไมมีหลายเหรียญที่เล่นกันผิด พ่อผ่องวัสกุณากับพ่อเผาหัวบึง
เออ ก็คือวัดเดียวอะ
เห็นป่ะอ่าเหรียญ หลวงพ่อพิงหาดสูงก็ไปเล่นเป็นครูบาสมจักรซะ
ใช่ นครสวรรค์
อะไรที่มันผิดมันก็ต้องเล่นกลับมาให้ถูกก็แค่นั้นครับ อ่าแล้วเวลาพูดอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าให้เหตุผลในวัตถุมงคล ไม่ใช่ไปใช้วาทกรรม นะทำให้คือไม่มีคำอธิบายแต่ใช้วาทกรรมให้คนเข้าใจผิดและไปด้อยค่าวัตถุมงคลว่าไม่ถูก ไม่หรอกครับคือเหรียญเนี้ยพี่ตั้มประวัติผมหาไว้หมดแล้ว นะครับคนออกตังสร้าง คือหลวงประสานศิริราชนะครับเหรียญสร้างออกมาแจกนะครับคนได้รับเหรียญนี้เยอะที่สุดปีสองสี่เจ็ดหนึ่งโอ้ขอบคุณครับสำหรับดาวที่มอบให้
คุณธีรพล
ครับ
ไม่มีอะไรจะมา
เอาคัมภีร์ไปแปล ศึกษากันแปลได้ครับ
เนี่ยคือ จบแค่บาลีภาษาอย่างเดียวตอนนี้
เอาหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชให้หน่อยแอดมิน ทำไมหนังสือเล่มนี้ ที่ผมทำขึ้นมานะครับผมต้องให้เรื่องราวการอ่านบาลี มันจำเป็นไงครับมันจำเป็น เนี่ยมันจำเป็น นี่ไงเนี่ย พระเนี่ยพระก็คือตัวพระก็ตัวนี้ อ่า นะครับเดี๋ยวผมหาตัวพระตัวนี้ เนี่ย สระเอเนี่ยมันเป็นตัวคับเคียบควบกล้ำเขาเรียกว่าตีน อ่าที่สระเอเนี่ยมันคือตัวตีนไปดูเหรียญพระพุทธชินราชเด็กเขียนนี้แหละ คำว่าพระเนี่ยมันจะมีตีนก่อนตัวหน้าพระ อาเนี่ยตัวอะเห็นไหมตัวอะ แล้วมีหางงอมาเป็นสระอาพระอา จารย์เนี่ยตัวจะเห็นไหมตัวจะเห็นไหมตัวจะนี่ตัวจะตัวจะตัวจะ เห็นไหมตัวจะ อ่าแล้วก็มีหางงอกมาก็คืออาพระอาจารย์ ติดสโลเนี่ยติดสโลลุ่งคือไอตัวเนี้ยเห็นไหมตัวดูตัวละเนี่ยตัวรอเรือเนี่ยมันจะต้องมีตีนก่อน เห็นไหมเนี่ยไอที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่วงเล็บเด้อมันเป็นตีนมันก็เหมือนตัวพระเนี่ย
คือเขาย่อลงมาเพราะตัว
มันก็เหมือนตัวพระมันเป็นการมันเป็นมันเป็นตีนของตัวภาษาเขาตัวพระนะพระอาจารย์เนี่ย
อ่า คือ ถ้าคนอ่านเป็นอะเขาจะรู้
แม้กูไปอ่านเพดิ
อืม
อ่าพระก็คือคนที่คนที่ฝึกอ่านของจะรู้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างตัวละเนี่ยเขาก็จะมีตีนของเขาก่อนที่เป็นสระเอข้างหน้าเนี่ย
คือแก้มามันแคบก็ต้องย่อ
ใช่เนี่ยลุ่งเนี่ยตัวนี้ตัวรอเรือสระอูไม่เอกงองูนี่ไงงองูเนี่ยเห็นไหมตัวงองูตรงงะเนี่ยเห็นไหม
รอเนี่ยรอเรือแล้วอุ อ่า
หันไปเนี่ยเนี่ยงองูเนี่ยคุณก็เอาไปแปลมันก็แปลได้คือจริงๆไม่ต้องให้ใครอ่านหรอกคุณก็เอาไปเทียบกับตัวนี้ก็อ่านออกแล้ว
ใช่
หมดแล้วไม่มีใครมาเถียงแล้วคนที่ มันมีชมรมพระเครื่องชมรมหนึ่ง นะครับ ตัวใหญ่ๆไปปั่นให้เด็ก ออกมาเขาก็ลบคลิปไปแล้ว คนพวกนั้นก็เข้าใจแล้วและยังบอกด้วยว่า นะผู้ใหญ่พวกนี้หลอกให้เขามาตายแทนแล้วก็ไม่ดูแลพวกเขา นะทุกวันนี้จริงไม่มีใครเถียงเหรียญนี้ไง เนี่ยผมอะที่ผมให้อ่านบาลีเนี่ยเวลาคุณอ่านบาลีคุณจะได้เข้าใจเห็นปะเนี่ยคุณอ่านคาถามาปุ๊บเนี่ยนะชาลีติคืออะไรพุทธสังมิคืออะไรผมให้นี่แปลหัวใจคาถา หัวใจพระธรรมเจ็ดคัมภีร์สังวิทาปุกะยะปะหัวใจพระสูตรทีมสังอังคุ นะหัวใจพระวินัยเนี่ยอาปามัจจุปะหัวใจเวทนานะวิสัสติเนี่ยไหมเนี่ยเนี่ยร้อยแปดคาถาที่ผมให้ไว้ในหนังสือที่ผมทำ
แปลเสร็จเรียบร้อยเลย
เขาเลิกเถียงกันไปนานแล้วใครจะมานั่งเถียงอะไรตอนนี้นะ
อวสาน
นะก็ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะก็แฟนเพจผมพิมพ์เข้ามานะครับผมก็ แต่ผมคิดว่า ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะผมว่าคนที่ต่อต้านเหรียญนี้ไงคือเวลาพูดอะไรอ่ะอย่าพูดเอามัน
พูดเอาความจริง
อ่า อย่าพูดเอามัน
เอาพูดเอาความจริงเลย
คำพูดเนี่ย นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะปริปากออกไปอ่ะเราเป็นนายคำพูด แต่ถ้าเราปริปากพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดมันเป็นนายเรา ฉะนั้นเขาจึงบอกว่าคิดก่อนพูด